สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงปูกันนะคะ กินกับขนมจีนเนาะ นี่ดูปูนะคะ มีไข่ด้วย นี่เขาเอามาให้ค่ะ ไม่ต้องทำเองเขาทำมาให้เรียบร้อยเลย นี่ค่ะ แกงปูใส่หน่อไม้ดอง นี่ค่ะนี่แกงกะทินะคะ แกงกะทิหน่อไม้ดอง ใส่ปูลงไป แต่ว่าเราต้องเคี่ยวหางกะทิก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่หัวตามหลังค่ะ เคี่ยวหางกะทิให้เข้ากับหน่อไม้ก่อน นี่นะคะ เป็นไงคะสีสันน่าทานไหมคะ เคี่ยวไปสักพักค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เนื้อปูลงไปนะคะ เคี่ยวให้ หน่อไม้เข้าน้ำเข้าเครื่องแกงอะไรก่อนนะคะ สักพักหนึ่งค่ะแล้วเราค่อยใส่เนื้อปูลงไปเนาะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานใช่ไหมคะ เดือดแล้วเดือดแล้วค่ะ หน่อไม้ก็ดองเองนะคะ หน่อไม้ดองใส่น้ำมะพร้าวค่ะ นี่เดือดแล้วเดือดปุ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 ดแล้ว ให้มันเดือดไปเลยนะคะ นี่ เริ่มจะได้แล้วนะคะ หน่อไม้ เราเคี่ยวไปก่อนค่ะเคี่ยวกำลังจะได้แล้ว อันนี้แกงหม้อใหญ่เลยค่ะ ภาษาบ้านเอ็มก็เรียกหม้อเติบหม้อเติบ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เนื้อปูกันเนาะ น้ำลายไหลเลยค่ะ นี่ใส่เนื้อปูลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย วันนี้ใช้ปูประมาณเกือบ3 กิโลประมาณ3 กิโลได้อะค่ะทำแล้ว ใส่หมดเลยค่ะ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมแล้ว นี่เห็นไข่ไหมคะ นี่ไข่ นั่นไข่แดงๆ กุเลกุเลไปเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หน่อไม้ไม่มองไม่เห็นหน่อไม้เลยค่ะเห็นแต่ปู <laughs> นี่ นี่ถ้าให้เอ็มทำนี่หมดสิทธิ์เลยนะคะ เอ็มไม่ทำเด็ดขาดเลย <laughs> เพราะทำยากมาก เขาทำแบบเขาอะไรมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ น้ำลายไหลเนาะ อุ้ยไข่ ไข่น่ากินมาก นี่ ข้าวน้ำข้าวเนื้อ สีมันสวยเหลือเกินนะปู ปูดำปูดำ เนาะดูสิคะ เราก็รอให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ยกได้เลยเนาะ อย่าไว้จนนานเกินไป เยอะมากปูประมาณ3 โลได้ค่ะ มีไข่ด้วย โอ้เห็นแต่เนื้อปูไม่เห็นหน่อไม้ เห็นแต่ปูไม่เห็นหน่อไม้ เราก็ ให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยปิดไฟเนาะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ปิดไฟ ดูสิคะเนื้อไข่มันนะ นี่ นี่ <laughs> ไข่เน้นๆเลยค่ะ เคี่ยวไว้สักแป๊บนะคะ แล้วเราก็ยกได้ สีสันสดใสมากค่ะ นี่เลยนะคะ ปล่อยให้เดือดเลยค่ะ ปล่อยให้เดือดจัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปคนมันนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปค่ะ ซื้อขนมจีนมา2 กิโลค่ะ นี่เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ ที่แล้ว นี่นะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่สีสัน โอ้โห เนื้อปูเน้นปูเน้นๆเลยค่ะ ปูเน้นๆเลย หน่อไม้อยู่ไหน นี่นะคะ กินขนมจีนนะ แต่วันนี้ไม่มีผักสดค่ะ ไปไม่ทันค่ะ ไปสาย ออกไปสายแล้ว วันนี้ไม่มีผักสดเลย นี่ไงคะ สีสันเนาะ การแกงที่เราแกงปู กินกับขนมจีน กินกับข้าว อร่อย นี่แหละค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ ได้แล้ว มื้อหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เอ็มทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากทางช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะ ดูปูนะคะ ดูปูกันต่อไปเนาะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานมากใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามคลิปของเอ็มนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พี่เอ็มเอง ได้ยินเสียงไหมเนาะ สวัสดีจ้า อลิสา พี่ไปตั้ง
เวลาเขาต้องการอะไรแกก็เคลื่อนกันมานะ
ใครอะ อ๋อ